Gu Like Com วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องอีกหนึ่ง item ที่ ช่างภาพหรือคนที่ชอบการถ่ายรูปควรจะมีเลยนะคือสายคล้องแขนนะฮะ สายคล้องแขนคล้องข้อมือตัวนี้นะครับเป็นของ Peak Design นะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผม พกไปไหนมาไหนด้วยตลอดเลยใช้จนพังแล้วก็ ไปซื้อมาใหม่นะมันอึดทนมากคือเส้นหนึ่งใช้ได้หลายปีอะผมใช้จนแบบ โดนน้ำลุยกันจน เปื่อยจนมันไม่สวยละก็เลยไปซื้อตัวใหม่มานะครับตัวนี้ก็จะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูกันเลยว่าถ้าแกะกล่องมาแล้วเนี่ยในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างดูดีสมราคาหรือเปล่านะครับกับ Peak Design Cuff นะครับมาดูที่ตัวกล่องกันนะฮะตัวกล่องมันกล่องสีขาวกล่องกระดาษสีขาวอย่างนี้เลยนะอันนี้ก็จะมีเขียน CUFF นะครับครับ เป็นชื่อรุ่นของเขานะครับ นี่ Peak Design ด้านหลังนะฮะก็จะมี ลักษณะหน้าตาการใช้ด้านบนนะครับก็จะมีรูป ตัวสายสีดำแล้วก็มี ตัวตะขอเกี่ยวเขียนว่าคูณ2นะครับมีให้2ตัว Always Secure นะครับเป็นคอนเซปต์เขานะฮะมันใช้งานง่ายแล้วก็ป้องกันกล้องจากการตกได้แน่นอน Quick Connect นะครับเกี่ยวง่ายติดง่ายนะมีลูกเล่นนะครับในการเก็บตัว เกี่ยวของมันนะครับ ให้เหมือนกับ กำไลข้อมือมาแกะกล่องดูด้านในกันแกะออกมานะครับก็จะมี เจ้าตัวสายคล้อง แล้วก็จะมีถุงให้ถุงหนึ่ง ถุงนี้เป็นถุงรูดนะข้างในมีอะไรวะ โอเค ก็มีตัวเกี่ยวให้ตัวหนึ่งนะครับ ตะขอเกี่ยวหนึ่งตัว ตัวช่วยเกี่ยวนะอีกตัวหนึ่ง อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะแล้วแต่คน นี่ก็สแกนมีทำไม we offer lifetime warranty อ๋อต้อง register นะฮะมาดูที่สายกัน สายให้ขนาดมาค่อนข้างยาวนะ เป็นไนลอนนะครับฝั่งนี้เป็นไนลอนแล้วก็ด้านนี้เป็นผ้าคล้ายๆหนัง เงาเงา มี แบรนด์นะครับ Peak Design อยู่ด้านนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโลโก้นะครับ PD Peak Design เลื่อนได้ แล้วก็ตะขอเขานะครับ ปลดเข้าปลดออกง่ายดายมากผมชอบจริงๆนะ อันนี้ผมก็ใช้กับกล้องผมอยู่ ก็เอาตะขอเนี่ยไปติดไว้ตามจุดต่างๆของกล้องนะไม่ว่าตรงไหนก็ตาม ถึงเวลาแล้วก็ เกี่ยวเข้าไป ปลดออกก็บีบงี้ ง่ายมาก คือเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะเราก็คล้องไปที่แขนเราใช่ไหม คล้องที่แขน ไอ้ตรงนี้เป็นเหล็กนะ ด้านนี้ใต้นี้เป็นเหล็ก แล้วก็ใต้โลโก้ Peak Design เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่ จุดหนึ่งเป็นกลมๆปูดๆเนี่ยถ้าเราคลำๆดูเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะนี่มันมีอะไรปูดๆอันนี้คือแม่เหล็กนะฮะ เราสามารถเอาตูดที่เป็นเหล็กเนี่ยมาแปะกับแม่เหล็กได้ แล้วมันก็จะอยู่ สายมันจะไม่ห้อยตรงเตงตรงเตงสะบัดนู่นนั่นนี่ มันจะแบบกลายเป็นอ c เซสซอรี่อย่างหนึ่งเลยเห็นปะ เจ๋งมากๆผมชอบมากๆเลย อันนี้คือเส้นที่2นะที่ซื้อมา ถ้าใครนะฮะสนใจนะครับ อยากจะซื้อหานะครับก็ไปหาเอานี้ผมซื้อออนไลน์มานะถูกมาก หรือคุณก็จะไปหาซื้อตามช่วงที่มีงานกล้องลดราคาก็ได้ ถ้ามันลดสัก 30% เนี่ยผมว่าโอเค ราคาพอเล่นได้นะฮะ 30% เนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณ จาก 1,500 1,000 อะไรอย่างเงี้ย มันจะเหลือ 1,100 1,200 ถูกๆนะครับ คือถ้าเทียบกันนะ ถ้าแบบคุณถือกล้องคุณตัว แสนกว่า 200,000 เงี้ย รวมเลนส์ด้วย ถ้ามันตกไปมันก็ ไม่คุ้มใช่ไหม เราซื้อไอ้พวกนี้นะครับ อย่างน้อยๆมันก็มีไว้อุ่นใจนะฮะ 1,000 กว่าบาท อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ควรลืมนะครับ ซื้อประกันกล้องไว้ นะ ถ้าใครยังไม่ซื้อ เพิ่งซื้อกล้องมาใหม่ก็ซื้อไว้ซะเลยนะครับ เขามีประกันขายนะ ประกันของบริษัทอะไรก็ได้นะ มันประกันสูญหาย ประกันการสูญเสียหรือ ตกแตก ตกน้ำอย่างเงี้ยฮะ เขาจะรับประกัน ของผมที่ใช้ประกันยง ประกันคงกระพันนะฮะ ก็3ปีไม่ต้องห่วงเลย ใช้ลุยๆนะฮะ เสียก็เคลม ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับ ที่อยากจะเอามาแชร์แบ่งปันกันนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ